วันนี้เราจะเรียนในสุภาษิตบทที่9นะครับข้อที่13จนถึงข้อ18นะครับ ดีครับ สุภาษิตบทที่9นะครับข้อ13ถึงข้อ18นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับปัญญานะครับ พบเราอ่าน ตามกันไปนะครับผมอ่านพี่น้องดูตามนะครับ หญิงโง่นั้นส่งเสียงเอ็ดอึงนางเบาปัญญาและไม่รู้จักอะไรเลยนางนั่งที่ประตูบ้านของนางบนที่นั่งตามที่สูงของเมือง พลางร้องเรียกผู้ที่ผ่านไปผู้เดินตรงไปตามทางของเขาว่าใครเป็นคนรู้น้อย ให้เขาหันมาที่นี่นางพูดกับผู้ที่ไม่มีสำนึก สามัญสำนึกว่า น้ำที่ขโมยมาหวานดีและอาหารที่รับประทานในที่ลับก็อร่อย แต่เขาไม่ทราบว่าคนตายอยู่ที่นั่นและแขกของนางก็อยู่ในห้วงลึกของแดนคนตายนะครับ เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าขอพระวิญญาณสุดของพระเจ้าที่จะ เปิดเผยและสำแดงกับเราในถ้อยคำแห่งพระวจนะของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงนำในเช้าวันนี้เราขอพึ่งพาพระองค์ด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเอเมน ครับ เช้าวันนี้เรา คิดว่าพระคัมภีร์พูดถึงเรื่องอะไรครับ พระคัมภีร์พูดถึงเรื่องอะไรครับ พระคัมภีร์พูดถึงเรื่องของ หญิงโง่นะครับ หญิงโง่นี่ไม่ได้หมายความว่าบวกเลขไม่เป็น <laughs> 1 บวก 1ไม่เท่ากับ2แต่เป็นเรื่องของผู้หญิงที่ปล่อยตัวนะครับ ปล่อยตัวช่วงนี้จะมีข่าวฮิตนะฮะหลายคนถ้าอยู่ใน TikTok อยู่ใน Twitch อยู่ใน Facebook อยู่ในก็เป็นข่าวเรื่องอะไรนะ สารคามใช่ไหมครับ ที่มีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นนักศึกษาปี2อะไรเงี้ย แล้วก็ไปนอนกับหลายๆคนนะแล้วสุดท้ายเขาไปตรวจแล้วตัวเขาเองติดเชื้อ HIV นะครับเขาก็เลยโพสต์นะสาธารณะเลยว่ามีใครบ้างชื่ออะไรบ้างรุ่นพี่รุ่นน้องคนไหนอะไรอย่างเงี้ยให้ไปตรวจนะนี่เพราะเขามี HIV อะไรอย่างเงี้ย ก็คือมันเป็นข่าวที่แบบตรงกับวันนี้สอนเลยนะครับก็คือเรื่องของหญิงโง่นะครับพระคัมภีร์เนี่ยไม่ได้ให้ไอเดียของคำว่าโง่ ในมุมมองแบบว่า จำไม่ได้หรือบวกเลขไม่เก่งอะไรเงี้ยแต่หมายถึงเรื่องของวิถีของการดำเนินชีวิตนะครับ ชีวิตของเราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนกับคนที่ไม่ได้เชื่อในพระเจ้าจะแตกต่างกันนะครับ คริสเตียนเราเนี่ยเรา แต่งงานใช่ไหมเราก็ตั้งใจจะแต่งกับคนไหนก็คนนั้นแล้วก็อยู่กันไปจนตลอดชีวิต แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นคริสเตียนนะครับก็อาจจะมีแนวคิดที่ต่างกันไปนะครับทุกวันนี้ก็อาจจะมีหลายคนที่ เหมือนกับ อยู่คนนี้ไม่ได้ก็ไปอยู่กับคนนั้นบางทีสมัยนี้เขาไม่แต่งงานด้วยนะครับแต่งก็อยู่คนนี้ไม่ได้ก็ไปแต่งก็อยู่คนนู้นไม่ได้ก็ไปแต่งอันนี้ก็ไปเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ความเป็นจริงแล้วเนี่ยพระเจ้าเนี่ยพระองค์มีความปรารถนาให้เรามีความรักนะความรักในที่นี้หมายว่าเมื่อเราอยู่กับใครเราอยู่กับคนนั้นไม่ใช่อยู่คนนี้แล้วก็ไปอยู่กับคนนั้นคนนี้เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ ก็คือ พระเจ้าสร้างเอวา ให้กับอาดัมถูกไหมพี่น้อง หลักการพระคัมภีร์พระเจ้าสร้างเอวาหนึ่งคนให้กับอาดัม หนึ่งคนนะครับ บางคนก็บอกว่าพระเจ้าก็ไม่ได้สร้าง อาดัมและสตีฟ <laughs> ก็คือว่าการที่เราเป็นชายและหญิงแล้วก็พบคู่ของเราหรือคู่ชีวิตของเราแล้วก็ดำเนินไปเนี่ยเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า แต่ว่ามารซาตานเนี่ยมันพยายามจะบิดเบี้ยวนะครับสิ่งที่พระเจ้าเป็นนะครับพระคัมภีร์ตอนนี้ก็เลยพูดถึงเรื่องของผู้หญิงนะครับ ก็พูดถึงเรื่องหญิงโง่นะครับก็คือผู้หญิงคนนี้ถ้าในอ่านในพระคัมภีร์ใช่ไหมครับผู้หญิงคนนี้ส่งเสียงเอ็ดอึงนะ นางเบาปัญญาและไม่รู้อะไรเลยนะครับก็คือว่าพระเจ้ากำลังพูดถึงว่า ไม่ฉลาดเป็นผู้หญิงที่ไม่ฉลาดนะครับ แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าเธอเรียนไม่เก่งนะครับแต่หมายถึงวิธีการดำเนินชีวิตที่ไม่ฉลาด ข้อ14นี่ก็อธิบายถึงลักษณะชีวิตนะครับบอกว่า นาง นั่งที่ประตูบ้านของนางนะครับอีกตอนหนึ่งบอกว่า นางนั่งบนที่สูงของเมือง คือ ผู้หญิงที่ดีเนี่ย ในพระคัมภีร์จะอธิบายผู้หญิงที่ดีอยู่ในบ้านเป็นอะไรครับ แม่ศรีเรือนนะครับ <laughs> แม่ศรีเรือน หมายความว่าดูแลงานบ้านถ้าเราไปอ่านในสุภาษิตบทที่31นะครับ สุภาษิต31ข้อ11บอกว่าสามีของเธอก็ไว้ใจในเธอและเขาจะไม่ขาดประโยชน์ใดๆข้อ12บอกว่าเธอนำสิ่งดีมาให้เขาไม่นำสิ่งร้ายตลอดวันคืนชีวิตของเธอ แล้วเขาก็ในสุภาษิต31ก็อธิบายว่าเธอเป็นแม่ศรีเรือนเธอดูแลครอบครัวเธอดูแลสาวใช้เธอ ลงทุนดูแลบ้านเรือนไร่นาต่างๆนะครับอันนี้เป็นภาพของผู้หญิงตามไอเดียของพระเจ้านะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าเดี๋ยวนี้ถ้าเราไม่ทำงานบ้านไม่ได้ซักผ้าไม่ได้ล้างจานไม่ได้ทำอาหารนี่เราไม่ได้เป็นหญิงไม่ดีไม่ใช่นะครับ เพียงแต่ว่ายังมีความรับผิดชอบในบ้านอยู่นะครับบางทีเราจะไม่มีเวลาทำกับข้าวจะซื้อกับข้าวมาก็ได้นะครับหรือทุกวันนี้เราไม่ได้นั่งซักผ้าด้วยมือแล้วเราใช้เครื่องซักผ้าจิ้มนะครับตากผ้าเราไม่ตากเราใช้เครื่องอบผ้าเราจิ้มเอาเหมือนกันนะครับก็คือว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องทำอะไรแต่ พระเจ้ากำลังให้ไอเดียว่าผู้หญิงฉลาดก็คือคนที่ดูแลสามีดูแลลูกดูแลครอบครัวนะครับแต่พระคัมภีร์พูดถึงหญิงโง่เนี่ยก็คือผู้หญิงที่ออกไปนะครับไปกับคนนู้นคนนี้อะไรต่างๆนะครับมีชีวิตที่เหมือนกับ ค่านิยมสมัยปัจจุบันนี้นะครับก็คือแบบว่าไม่ได้รักหรืออยู่กับครอบครัวนะครับ อันนี้เป็นไอเดียที่พระเจ้าให้ในพระคัมภีร์นะครับ ในสุภาษิตข้อ บทที่7นะครับข้อ10และข้อที่11บอกแบบนี้ว่าดูสิหญิงคนหนึ่งมาพบเขาแต่งตัวอย่างโสเภณีและมีหัวใจเจ้าเล่ห์นางจัดจ้านและหัวรั้นเท้าของนางไม่อยู่กับบ้าน ไอเดียของพระคัมภีร์ก็คือว่าผู้หญิงโง่เนี่ยไม่ค่อยอยู่บ้านนะครับ ชอบไปที่นู่นที่นี่พระคัมภีร์ใหม่ก็พูดถึงผู้หญิง โง่อีกแบบหนึ่งก็คือชอบไปซุบซิบนินทาเข้าบ้านนั้นออกบ้านนี้อันนี้เป็นหญิงไม่ดีนะครับหญิงโง่ถ้าหญิงฉลาดก็คืออะไรครับ อยู่ในบ้านไอเดียของพระคัมภีร์หญิงฉลาดอยู่ในบ้านหญิงไม่ฉลาดนะออกไปสร้างความวุ่นวายมากมายนะครับ ฉะนั้น พระคัมภีร์ในที่นี้ให้ไอเดียนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ผู้หญิงนะครับแต่ไม่ได้หมายถึงว่าพระเจ้าเนี่ยโฟกัสที่ผู้หญิง พี่น้องต้องเข้าใจนะ พระคัมภีร์พระเจ้าไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้ที่ผู้หญิงแต่พระเจ้ากำลังให้ไอเดีย นะเวลาพระคัมภีร์พูดเนี่ยมันจะมีหลายเรื่องมีพูดถึงผู้ชายพูดถึงผู้หญิงพูดถึงผู้ใหญ่พูดถึง ภรรยาพูดถึงสามีพูดถึงเด็กพูดถึงผู้ปกครองบ้านเมืองพูดถึงทาส หน้าที่ของแต่ละคนแต่พอดีพระคัมภีร์ตอนนี้มันมาถึงเรื่องของผู้หญิงนะครับจริงๆในพระคัมภีร์ของเราเนี่ยให้คำพูดแบบนี้บอกว่า หญิงโง่นั้น ส่งเสียงเอ็ดอึงนางเบาปัญญาและไม่รู้อะไรเลย แต่พระคัมภีร์มีวงเล็บไว้นะครับบอกว่าความโง่เป็นเหมือนผู้หญิงที่เอ็ดอึง นะก็คือว่า มันไม่ใช่เป็นตัวเขานะแต่ว่าความโง่ที่อยู่ในตัวเขาเนี่ย ทำให้เขาเป็นแบบนั้น เวลาพระคัมภีร์ให้ไอเดียเกี่ยวกับเรื่องนี้พระคัมภีร์กำลัง หนุนใจเราทั้งหลายทุกคนไม่ได้หมายหนุนใจผู้หญิงเท่านั้นนะครับหมายถึงหนุนใจเราทั้งหลายทุกคนที่เราจะทำในส่วนที่ เราต้องทำแต่ในพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ย ข้อ17นะครับน้ำผู้หญิงคนนี้บอกว่าน้ำที่ขโมยมานั้นหวานดีและอาหารที่รับประทานในที่ลับก็อร่อย มันเป็นภาพของการที่แบบ ไม่ได้สัตย์ซื่อนะครับ เป็นภาพของการนอกใจเป็นภาพของการแอบทำผิดนะพระคัมภีร์ให้ไอเดียแบบนี้ว่าเป็น หญิงโง่นะครับแต่ถ้าเป็นไอเดียพระเจ้านะพี่น้องก็จะพูดถึงตะเกียงที่ตั้งอยู่บน แท่นใช่ไหมครับให้ส่องสว่าง หมายถึงว่าคนอื่นเห็นความดีของเราแล้วเขาก็จะได้ สรรเสริญพระเจ้านะครับ ถ้าพระคัมภีร์สอนเราเนี่ยหรือให้ไอเดียกับเราเนี่ยให้เราถือว่าซีเรียส จริงจังนะครับจริงจัง ข้อ18บอกว่าแต่เขาไม่ทราบว่าความตายอยู่ที่นั่นและแขกของนางก็อยู่ในห้วงลึกของแดนคนตายก็คือว่าพระคัมภีร์บอกว่าดูเหมือนมันไม่มีอะไรนะ แต่สิ้นสุดมันเป็นหนทางที่นำไปสู่ความตายนะครับ ไอเดียของพระคัมภีร์คือฉลาดคือดำเนินแล้วก็เข้าใกล้พระเจ้ามีชีวิตใช่ไหมแต่ไอเดียของพระคัมภีร์โง่ก็คืออะไรก็เดินออกไปในทางจากทางพระเจ้าแล้วก็ไป สู่ความตายนะครับ พระคัมภีร์บอกว่า ทางบางทางเนี่ยดูเหมือนดีแต่สิ้นสุดที่ ความตายนะครับ ในพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าจะให้ไอเดียแบบว่า ปัญญาเนี่ยก็คือสัตย์ซื่อนะ รักเดียว แล้วก็บริสุทธิ์ เพราะพระคัมภีร์บอกพระเจ้าบริสุทธิ์ใช่ไหม พระองค์ก็เลยให้เราทั้งหลายบริสุทธิ์นะในที่นี้พี่น้องฟังคำสอนอย่าไปคิดว่าอุ๊ยนี่ถ้าเราแต่งงานมาหลายรอบนี่แสดงว่าเราไม่บริสุทธิ์ไม่ใช่นะครับพี่น้อง พระเจ้าไม่ได้มีไอเดียแบบนั้นด้วยนะ คำว่าบริสุทธิ์ในที่นี้หมายถึงว่าถูกแยกออกเพื่อพระเจ้าคำว่าบริสุทธิ์ในพระคัมภีร์จริงๆหมายถึงถูกแยกออกเพื่อพระเจ้า ถ้าพี่น้องจำเรื่องของรูธได้ไหมครับรูธ ใครจำเรื่องรูธได้ครับ รูธแต่งงานแล้วใช่ไหม แต่งงานกับใครแต่งงานกับคนต่างชาติ แล้วหลังจากนั้นสามีของรูธตายรูธก็ย้ายกลับมาที่โมอับโบอาสเนี่ยไม่ใช่สามีคนแรกของรูธนะครับเป็นสามีคนที่สองนะครับแต่พระคัมภีร์เนี่ยยกชูมากเลยครับยกชูโบอาสแล้วก็รูธมากๆในพระคัมภีร์ก็มีหลายคนนะครับ มีหลายคนนะครับที่ไม่ได้แต่งงานครั้งเดียวนะครับ หรือแม้แต่เรื่องของ คู่ชีวิตนะครับพี่น้อง พระคัมภีร์เนี่ยให้ไอเดีย นะครับจากพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยถ้าเราดูเพราะหลายคนเข้าใจว่าโอเคถ้าชีวิตของฉันเคยก่อนเชื่อพระเจ้าเราผ่านหลายสิ่งหลายอย่างมาเราไม่ดี แสดงว่าเดี๋ยวนี้เราก็ไม่สามารถจะบริสุทธิ์คำว่าบริสุทธิ์ของพระเจ้าเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่า1 2 3 4 5 6 7 8คุณเคยมีแฟนมากี่คนหรือว่าคุณเคยเป็นโจรมาก่อน หรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ได้สำคัญสำคัญของพระเจ้าเนี่ยก็คือเมื่อเรามาอยู่ในพระเจ้าเราแยกตัวออกเพื่อพระเจ้าอันเนี้ยพระคัมภีร์ถือว่าบริสุทธิ์ ไม่ได้เกี่ยวข้องเพราะว่าถ้าสมมติว่าเป็นไอเดียใช่ไหมเรามีผ้าขาวแล้วผ้าขาวเราไปเปื้อนมาเนี่ยเราก็จะบอกนี่ไม่บริสุทธิ์ละมันไม่สะอาดแต่ไอเดียพระเจ้าไม่ใช่ไอเดียพระเจ้าเมื่อเราเอาผ้าขาวมานะแล้วเราเอามาแยกเพื่อพระเจ้าเนี่ยพระคัมภีร์ถือว่าบริสุทธิ์ ต้องเข้าใจไอเดียของพระคัมภีร์นะเพราะว่าคำว่าบริสุทธิ์ในไอเดียของเราเนี่ยมันเรื่องหนึ่ง บริสุทธิ์ของพระเจ้าเนี่ยมันเรื่องหนึ่งมันคนละเรื่องกันนะครับเอเมนไหมพี่น้องนะฉะนั้นเราทั้งหลายเนี่ยที่มาเชื่อในพระเจ้าเรามาหาพระเจ้ารับการชำระโดยโลหิตของพระเยซูเนี่ยเราถือหรือเราถูกจัดว่าเป็นผู้บริสุทธิ์เอเมนไหมหันไปหาคนข้างๆบอกว่าคุณเป็นผู้บริสุทธิ์ พระคัมภีร์เนี่ยบอกว่าให้เราลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วใช่ไหม และก็โน้มตัวไปหาสิ่งที่อยู่ข้าง หน้าเอเมนไหม เนี่ยไอเดียของพระคำของพระเจ้านะครับ พระคัมภีร์ไม่ได้หมายถึงว่าอดีตของเราเป็นยังไง แต่กำลังหมายถึงว่าเราดำเนินชีวิตอย่างไร ในปัจจุบันนี้นะครับนี่คือไอเดียของพระเจ้าฉะนั้นพระเจ้าจึงสอนในพระคัมภีร์สุภาษิตตรงนี้นะครับเตือนว่า คนโง่ดำเนินชีวิตแบบนี้ คนฉลาดดำเนินชีวิตแบบนี้ ถ้าเราไม่รู้ว่าอาจารย์ไม่รู้เลยว่าอะไรที่มันแบบว่าเป็นเรียกว่าโง่หรือเรียกว่าฉลาดง่ายๆเลย ดูพระเจ้า พระเจ้าเป็นยังไงนะครับ ก็คือพระองค์เนี่ยฉลาด สิ่งที่ตรงข้ามกับพระเจ้าก็คือโง่ เอเมนไหม <laughs> ง่ายง่ายนะคือพระเจ้าเนี่ยฉลาดพระเจ้าเต็มด้วยความรักนะครับ แต่ว่า <coughs> มารซาตานเต็มด้วยความเกลียดชัง ง่ายๆเลยนะครับพระเจ้าเต็มด้วยการให้อภัยมารซาตานเต็มด้วยการไม่ให้อภัยพระเจ้าเชื่อฟังมารซาตาน ดื้อดึงนะพระเจ้าดีใช่ไหมมารซาตาน ชั่วร้ายนะวิธีง่ายๆเลยนะครับ <coughs> ฉะนั้นในพระคัมภีร์เนี่ยเรื่องนี้เป็นแค่หนึ่งในบรรดาหลายๆเรื่องพี่น้องเป็นแค่หนึ่งในบรรดาหลายเรื่อง ถ้าบางคนอ่านต่อไปนะบทที่9บทที่10ต่างๆจะพูดถึงเรื่องของความบริสุทธิ์เรื่องเพศนะความบริสุทธิ์เรื่องเพศเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับว่าเราเคยแต่งงานมาหรือเราเคยมีชีวิตไม่ดีมาก่อนแต่งงานอะไรไม่เกี่ยวเลยเกี่ยวข้องกับการอุทิศถวายให้กับพระเจ้าเอเมนไหม วันนี้เมื่อเรามาหาพระเจ้าปุ๊บเราตั้งตัวเองอุทิศของเราเนี่ย ให้กับพระเจ้าเป็นของพระเจ้านะครับ แท้ที่จริงแล้วในพระคัมภีร์เนี่ย <coughs> ไอเดียของพระเจ้าเนี่ยคำว่า ร่วมประเวณีบางคนคิดว่าเป็นเรื่องของเพศแต่พระคัมภีร์พูดถึงเรื่องของอิสราเอลใช่ไหมมีรูปเคารพ พระคัมภีร์บอกเนี่ยเป็นร่วมประเวณี นะ ร่วมประเวณีกับรูปเคารพ พระคัมภีร์ไม่ได้หมายถึงเรื่องของคำว่าร่วมประเวณีของเราเนี่ยความคิดของเราเนี่ยหมายถึงเรื่องของเพศเท่านั้นแต่ของพระเจ้าไม่ใช่มันหมายถึงเรื่องของ การนมัสการการนับถือสิ่งอื่นหรือการมีใจให้กับสิ่งอื่นด้วยนะครับซึ่งพระเจ้าเนี่ยอยากให้เรา รักพระเจ้าเป็นไงนะครับ สุดจิต สุดใจสุดกำลังสุดความคิดหมายว่าเหลือใจให้กับสิ่งอื่นไหม ไม่หมดไม่มีแล้วนะครับหมดแล้วนะครับให้พระเจ้าหมดสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิด ก็เช่นเดียวกันนะพี่น้องในเช้าวันนี้ก็เชื่อว่าพระคำของพระเจ้าหนุนใจเราทั้งหลายแต่ละคนนะครับเพราะบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกผิดกับอดีต อดีตยังหลอกหลอนเราแล้วคิดว่าเราไม่ดีพอ มีบางคนบอกว่าทำไมเธอไม่รับใช้พระเจ้าฉันไม่ดีพอฉันมีอดีตที่ไม่ดี พระเจ้าไม่สนใจอดีตพระคัมภีร์บอกให้ลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้ว เสียใช่ไหมแล้ว โน้มตัวออกไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้านะครับฉะนั้น มันเป็นวิถีชีวิตที่พระเจ้าสอนในพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับแล้วก็หนุนใจเราพระคัมภีร์จบได้ดีนะครับพระคัมภีร์บอกว่าแม้คนที่ไม่เป็น คนที่ไม่ฉลาดเขาจะบอกว่าโอ้สิ่งที่เขาทำแล้วมันดีนะครับมันมีความสุขแต่พระเจ้าบอกว่าสิ้นสุดมันเป็นที่ความ มรณานะครับถ้าเราอยู่กับพระเจ้านานพอเราจะรู้ว่าเชื่อฟังพระเจ้านะครับชีวิตจะดีเอเมนไหม หันไปหาคนข้างๆบอกเชื่อฟังพระเจ้าชีวิตจะดี โอเคเราจะอธิษฐาน ขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะครับ ให้เราขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าอดีตของเรานั้นพระเจ้าได้ลบไปหมดแล้วนะครับโดยพระโลหิตของพระเยซูเราไม่มีอดีตนะครับ และพระเจ้ามีแผนการ อนาคตที่ดีสำหรับเราเอเมนไหมพี่น้อง พระคัมภีร์ไม่ได้คิดถึงอดีตเท่านั้นพระเจ้าลบอดีตแล้วพระองค์มีอนาคตที่ดีสำหรับเราพระคัมภีร์ในวันนี้พระเจ้าบอกว่าเดินตามพระองค์นะครับ เราขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าอยู่กับเราและพระองค์จะนำพาเราไปในทางที่ดีด้วยข้าแต่พระเจ้าในเช้านี้ขอบคุณพระองค์สำหรับอดีต ที่มันไม่สามารถตามมาหลอกหลอนเราได้อีกต่อไปเพราะว่าพระเจ้าได้ล้างและชำระเรา ให้สะอาดเราเป็นผู้บริสุทธิ์ในสายพระเนตรของพระองค์ และอนาคตของเราเราไม่ต้องกังวลเพราะมันจะดีแน่นอนพระเจ้าบอกพระองค์มีแผนการเพื่อสวัสดิภาพในชีวิตของเรา ข้าแต่พระเจ้าในเช้านี้พระคำของพระเจ้าได้เตือนเราถึงหนทางแห่งการดำเนินชีวิตในทางที่บริสุทธิ์ขอพระเจ้าให้ใจของเราหิวกระหายมีความปรารถนาอยากจะดำเนินในหนทางของพระองค์และขอพระเจ้าให้กำลังและฤทธิ์อำนาจกับเราทั้งหลายที่จะสามารถดำเนินในหนทางของพระองค์ได้ เราขอบคุณพระองค์อธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเอเมน